อ่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคย SaiYa Gamer นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับอ่าเป็นการนะครับอ่าเป็นการลงลีกนะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่ผมจะนำไปลงลีกวันนี้นะครับอ่า อีโวเอลโลนี่นะครับ อีโวเอลโลนี่นะอ่าอุปอ่าจี้ที่ผมใช้นะครับ มีหมวกไทเทเนียมครับผมมีอ่า buff นะครับฟื้นฟูนางฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็หมัดสวิตช์นะครับ เอาไว้ควบคุมการทอยหน้าหลังนะครับ ผ่านวงแหวนนะ แล้วก็แนบอ่าในส่วนของตัดนางฟ้าไปด้วยนะครับอ่าต่อไปนะครับเรดมอนนะครับเรดมอนเตอร์นะครับ เอาไว้วิ่งนะครับ วิ่งแบบวิ่งแบบบ้าคลั่งนะครับ ภายในสอง turn นะครับ แล้วก็แนบอ่าในส่วนของ buff นะครับ การกู้เงินนะครับอ่าได้รับได้รับนะครับอ่าโบนัสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ paintball นะครับ เอาไว้เผื่อเจอฝ่ายล้มละลายต้นเกมแบบหนักๆนะครับอ่า paintball จะช่วยให้รอดชีวิตได้นะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับลีกวันนี้นะครับเป็นแผนที่ร้านค้าลูกกวาดนะครับ แผนที่ร้านเอ่อเราจะไม่เน้นการเก็บลูกกวาดนะครับ เราจะเน้นการวิ่งผ่านวงแหวนแล้วก็จบเกม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการลงลีกในวันนี้เนี่ยจะดูเดือดสักขนาดไหนนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมมาครับอ่าผมว่าต้องมีหัวร้อนแน่นอนนะครับ แม่งกูลงลีกทีไรนี่กูบอกแล้วหัวร้อนทุกคลิปนะครับมาเจอเอลโรนี่นะครับ ทั้งที่ไม่น่าจะเจอนะ
มาดูกันว่าใครจะเล่นก่อน
โอ้ย หมวกหมวกหุ่นไร่กาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
เย้ ได้เล่นคนแรก
เออ <coughs> เล่นก่อนบ้าง
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
นี่ กูเล่นหลังเกือบทุกคลิปนะกูบอกเลยนะมาปักเขาให้นะครับสองไหม
Double
โอ้โหทอยสองออกสี่วิ่งไหมลูกวิ่งไปเออวิ่งไปอืม
การได้มาสำเร็จ
การได้มาสำเร็จนะว้าว
ตาฉันแล้ว Double
อ่ะวิ่งไปลูก
การได้มาสำเร็จ
เออวิ่งไป เออ
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวนะเขาไม่มีการวิกใช่ไหมไม่มีการวิกนะอืมตรงนี้กระโดดไหมเฮ้ยอะไรวะบัฟเหรอมันมีบัฟอยู่นี่วะโดดไหม ตรงนี้กันนะสร้างไปครับ วิ่งไปลูกเออ ยังไงลูกวัน OTK ไหม
ได้มาสำเร็จ
ถอยสุดด้ามครับผม เอ้ยไม่ติดว่ะ ไอ้วิ่งไหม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 เรียบร้อยโอ้โห ดูดิ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่เน้นลูกกวาดนะกูบอกเลยนะเน้นวิกนะครับวิก victory ชั่วพริบตานะโอ้โห oneturnkill จริงๆไอ้พวกที่ไม่ไม่พกโดนพิทักษ์ victory เนี่ยผมอย่างชอบเลยนะ <coughs> โอ้โห นะคราวนี้เจอมีเมียนนะครับ มีเมียนก็ไม่พกอีกแล้วเล่นก่อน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 ไหมเออ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่
มา
Line เกมเศรษฐี
มามา มีเมียนนะลูกมีเมียนเหรอ เออ ก็ไม่ต้องอะไรมากครับผมสูตรเดิมครับสูตรเดิมเออ ปากนะครับวิ่งไปลูกวิ่งไป เออวิ่งไปกับลูกพ่อพ่อรับผิดชอบเองนะวิ่งไปกับลูกเออ มาตรงนี้เออ ปากเขาให้นะครับเรียกทีนึง
ตาฉันแล้ว
ถอยเบาๆทีนึงเออ
สี่
วิ่งไป
การได้มาสำเร็จ
เออ
การได้มาสำเร็จ
ตรงนี้เออ
ตาฉันแล้ว
วิ่งอีกทีหนึ่งเออวิ่งไหม
Double สองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
โอ้โหมันไม่นี่อะดิ ไงดีวะตรงนี้แล้วกัน วิ่งไหม
การได้มาสำเร็จ
เออ
การได้มาสำเร็จ
เออมามีเมียนจะแก้เกมยังไง ปักเขาให้มีเมียนทอยสี่นะครับเสร็จโจรไหมทีนี้ เฮ้ยมีเมียนกระโดดวะมีเมียนกระโดดวะ ขังกูไหมเนี่ย มีเมียนกระโดดวะเออไม่ขังนะไม่ขังนะ เออ เออมีเมียนกระโดดนะ ขังกว่านั่นไงขังแล้ว
การได้มาสำเร็จ
ปักเออไปตรงนู้นนะ โอ้โหแม่งลากกูไปไกลเลยว่ะไอ้เวน
เก้า
ชิบหายแล้วลากไปขนาดนี้
การได้มาสำเร็จ เสี่ยงดวง
มันไม่ช้อนซ้ำด้วยนะ
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
เดี๋ยวนะ
ตาฉันแล้ว ไม่นะ
อ่ะ โดดขึ้นตรงนี้ เรียบร้อย แหม มีเมียนเหรอลูกมีเมียนเหรอ
ยอดนักลงทุน
มาดิ เอลโรนี่สายเกมไวนะ มาไวจบไวนะ เออ มา มีเมียนที่ว่าแน่นะครับ อ่า มาครับผม เจอตัวจากอีเวนต์นะครับกอนนะมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
เรามาดูกันชัดๆนะครับ อ่า เอลโรนี่กับกอนนะ
ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
มาดูสิ เออเอาเรื่องนะครับจี้เขาเอาเรื่องเลยนะ อัพเต็มสามสิบด้วยนะครับ มี buff นะ เขามี buff นะ เออ มา
Double สอง
วิ่งไปลูกพ่อ พ่อรับผิดชอบเอง วิ่งไป เออ วิ่งไป วิ่งไป เจอตัวอีวงตัวอีเวนต์นี่อย่าไปกลัว
การได้มาสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสร้างวะ ไงดีวะกู โดดไปก่อน เรียกดิ
ตาฉันแล้ว Double สอง
วิ่งไปลูก
การได้มาสำเร็จ
เออวิ่งไป
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
โอ้โห
สาม
โอ้โห พลาดนะ ผมน่าจะทอยเบิ้ลสามนะ แล้วก็เลือกพื้นที่วิ่งนะ โอ้โห เลือกคู่ขี้นะ ผมจะทอยเอาห้านะตะกี้นะ
Double สี่
เนี่ยแล้วก็ไอ้วงแหวนเนี่ย น่าจะตั้งตรงนี้นะ หลุมดำนะ น่าจะตั้งตรงที่พื้นที่ เนี่ย โดนกอนเรียกแน่ๆกูแต่เดี๋ยวเนี่ย เนี่ยเป็นไงวิ่งใส่กูละ
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
เอาเรื่องนะไอ้กอนเนี่ยนะ
Double สิบสอง
ดูมันเตะกูครั้งที่สองอ่ะ
สำเร็จ
ครั้งสามกูบินไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
เก้า
ไง ไง นั่นไง มาแล้ว วิ่งมาแล้ว
การได้มาสำเร็จ
โอ้โหเฮียนี่มันเก็บลูกกวาดว่ะ
โอ้ยชนะแล้วเชียว
<laughs> โอ้โหแม่งเฮียเอ้ย นี่นะถ้า OTK มันไม่ได้มันจะมีสภาพแบบนี้นะ โอ้โหมันเสือกเก็บลูกกวาดว่ะไอ้นี่ <coughs> ดันทะลึ่งเล่นเก็บลูกกวาดนะแหม เออ มาเจอเอลโรนี่คอสตูมครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คนที่สองแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ Line-เกมเศรษฐี
เจอตำนานเอลโรนี่คอสตูมนะ ผมก็น่าจะใส่คอสตูมมาด้วยนะจริง
Double สิบสอง การได้มาสำเร็จ
ๆน่ารักกว่าคอสตูมแมวเหมียว เรียบร้อยไปคุกก่อนไหม เออยังไงต่อ โดดมันโดด โอ้โหอีนี่
การได้มาสำเร็จ
ดูมันวางอยู่ไม่เอ้ย
Double สี่
ไม่สนใจนะครับผมจะลงหลุมดำนะ
ขโมยสำเร็จ
มากูไม่สนใจกูจะลงหลุมดำเนี่ย
ไม่นะ
ซื้อต่อครับ วิ่งครับเออ ไม่สนใจกูบอกเลยกูจะลงหลุมดำเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
เรียก
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว Double สิบสองขโมยสำเร็จ
วิ่ง
การได้มาสำเร็จ
เรียก
การได้มาสำเร็จ ชิโย เก้า
มันวิ่งไหมวะ
ตาฉันแล้ว
ไม่วิ่งนะมันไม่วิ่งนะ
หก
กูวิ่งไหมวิ่งเถอะ
การได้มาสำเร็จ
เออวิ่งไป
การได้มาสำเร็จ
ไอ้นี่ไอ้หมวกนี่มันโยนมั่วจริงนะ ไปทำไมวะ ไม่ต้องไปก็ได้
ชิโย เก้า
วิ่งไหม
ตาฉันแล้ว
ทำไมวิ่งนะมันกูวิ่งเอง
Double สอง
วิ่งไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่วิ่งเหรอ
Double สิบการได้มาสำเร็จ
เออ ต่อยมันไปลงตรงนู้นทีนะ
การได้มาสำเร็จ
เรียกไปทีนึง ยังไงเอ่ย ปั๊บ
ชิโย
ยังไงเดียวลูก
Double สิบสอง
สิบสองเหรอ
การได้มาสำเร็จ
เรียกเราไปทีนึงนะอ่ะยังไงต่อปั๊บเรียบร้อยสร้างไหม
หก
เฮ้ยไม่สร้างเพิ่มเลยวะ
การได้มาสำเร็จ
เฮ้ยวงเวทเป็นของมันไหมเนี่ย เรียกกูทีไหมเรียกอีกทีไหม
การได้มาสำเร็จขโมยสำเร็จ
เออ
ตาฉันแล้ว
อืมอีนี่ ถอยไปที่สิบสองดิ
ชิโย
โอ้โหมาลงตรงนี้ทำไมวะ
ขโมยสำเร็จ
โอ้โหดูดิมันผ่านเมื่อกี่รอบไปแม่งวงแหวนเนี่ย โอ้โห
ไม่นะ
เรียกอีกมึงจะเรียกทำซากอะไรวะ เอ้าไอ้เหี้ยทีนี้เสือกติดพอกูสร้าง
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
อีเวนพอกูสร้างตอนนี้เสือกติดเฉย
ไม่นะ
โอ้โห เอา <laughs> ยังไงวะ งง
การได้มาสำเร็จ
เรียกกูทีไหมเนี่ย ล้มมากายไหมเนี่ยเรียกทีนี้
ตาฉันแล้ว
โอ้โห คือเนี่ยเต่าเป็นเหี้ยอะไรวะ
เสี่ยงดวง
แม่ง
ไม่นะ
เนี่ยคือแม่งเต่าเป็นเหี้ยอะไรวะไอสัตว์กูทอยสองออกห้าไอ้เหี้ย
ชนะแล้วเชียว
กูกะจะเบิ้ลถอยหลังแล้วเบิ้ลสองครั้งนะตะกี้เนี่ยโอ้โหแม่ง อะไรวะ โอ้ ทอยสองออกห้าแม่งอย่างเวนเนี่ยอย่างเหี้ยโอ้ เห็นใช่ไหมครับตะกี้นี่ทุกคนเห็นนะผมกดกดเบาๆนะทอยสองแม่งออกห้าเฉยอะไรวะ เจอเอโรนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวเดิมเนี่ยคนละตัวนะ คนละตัวคนละตัว
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
คนละตัวนะ โอ้ยหัวร้อนชิบหาย
Double สี่
วิ่งไหมเออวิ่งไป มาใครจะอยู่ใครจะไปวะหัวโคตรร้อนเนี่ยตอนนี้ทอยสองออกห้าเอาไอ้เหี้ยไอ้เวน
การได้มาสำเร็จ
สัตว์เกมเหี้ยเหี้ย
Double สี่ การได้มาสำเร็จ
วิ่งไปเออไป oneturnkill ไหมยังไงเอ่ย
การได้มาสำเร็จ
เออวิ่งไปลูกวิ่งวิ่งต่อไหม
สิบ การได้มาสำเร็จ
เออ <laughs> กูจะวิ่งไปอยู่ตรงไหนกันนะของโลกกันนะไอ้เหี้ย
ขโมยสำเร็จ ขโมยสำเร็จ
สร้างก่อน
การได้มาสำเร็จ
โยนไปทีนึง
ชโย
เนาะ อย่างวะกูเพิ่งทอยทีเดียวเอง
Double สอง
จ้า จบเกมไหมเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
<laughs> เหี้ยโอ้
การได้มาสำเร็จ
โอเคเรียบร้อยครับ
การได้มาสำเร็จ
จบไหมทอยอีกครั้งนึงลูกเบาเบาๆ อ่าโอเคนะครับผมตามนั้นนะครับ
การได้มาสำเร็จ
เนี่ยนะ โอเคนะครับโอ้โหแม่งอย่างเหี้ยลูกเต่านะตะกี้นะ
ชนะแล้วเชียว
โอ้โห โอเค โอ้โหเหี้ยอย่างร้อนนะกูบอกเลยลงทุกวันนี้แม่งหัวร้อนทุกวันนะไอ้แชมเปี้ยนลีกเนี่ย ลูกเต่าแม่งอย่างเหี้ยบอกเลยอะ โอเคนะครับผมเพื่อนๆก็พอหอมปากหอมคอนะครับประมาณนี้นะโคตรหัวร้อนเลยนะบอกเลยนะโหแม่งไอ้เหี้ยทอยสองออกห้าไอ้สัตว์ อืม เหี้ย โอเคนะครับผมเพื่อนๆยังไงก่อนจากกันรบกวนนิดนึงนะครับพวกเพื่อนกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหนึ่งติดตามของท่านเนี่ยมีความหมายกับผมมากเลยนะครับอ่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหนึ่งติดตามของท่านนะไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเพื่อนๆนะแต่เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้อะไรวะ เหี้ยหัวร้อนในทุกวี่ทุกวัน